สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ค่ะดิฉันนะคะนางสาววรมนแก่นอ่อนนะคะ และนี่นายชิสนุพงศ์มิลินตสินนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นตัวแทนจากกลุ่มคอพสองศูนย์สามนะคะ วันนี้พวกเราในห้องนะคะทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะพวกเรามาทำโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ โครงการศึกษาเส้นทางเส้นทางธรรมชาติ และวิถีชีวิตสองฝั่งคลองนะคะ บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวตามกันไปดูต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ไปเลย let's go
ช่วงเวลาดีๆมันก็มีให้ไม่บ่อย ช่วงเวลาเล็กน้อยเลยไม่อยากให้ต้องปล่อย
สวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงสถานที่ที่เราจะมาทำโครงการนะครับนั่นก็คือตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับผม
ที่ตรงไปเป็นก่อนได้อะ
ต่อไปก็บรรยากาศในเรือนะครับติดตามไปชมกันได้เลยนะครับ เฮ้ยบอลนี้
คนเดียวเธอไม่เลี้ยวมองกลับมาด้วยซ้ำไป ไม่เคยกล้าสักทีไม่รู้ควรทำไงดีมีไหมนาฬิกาที่ลอยลงมาจากฟ้าเพื่อหยุดเวลาให้ฉันได้กอดเธอไว้สักห้านาทีได้แค่วันละนิดก็ดี ขอให้ได้มีเธอทุกวัน จะทำยังไงให้เธอนิ่งเฉยเหมือนรูปถ่าย ยืดเวลายาวนานตอนที่เราได้ชิดใกล้ โอ้ฉัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนของกินของที่นี่นะครับ ก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวส้มตำโดยเฉพาะแม่ค้าส้มตำนี่น่ารักมากนะฮะ แล้วก็มีปลาเผาครับปลาเผาด้านล่างมีปลาเผาด้านล่างครับผม อ่า ก็ตอนนี้นะฮะมันมันจะเป็นแบบร้านแบบว่าเป็นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีโครงเคงบ้างใครที่เมาเรือก็ต้องคิดหนักหน่อยนะฮะ <laughs> ขอบคุณ
เธอทุกวัน รู้ว่ามันไม่ดี ที่จะคิดเกินไปใหญ่ ฉันต้องทำอย่างไรก็หยุดอารมณ์นี้ไม่ได้
ค่ะตอนนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดก็มาอยู่ที่ท่าเรือของตลาดน้ำตลิ่งชันแล้วนะคะ พวกเราก็กำลังจะลงเรือนะคะ เรือของเราอยู่ฝั่งนู้น ค่ะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเรือก็จะมารับเรานะคะ
เราเตรียมไปดูเลยว่าเราจะไปที่ไหนเป็นที่แรกนะครับ เตรียมพบกันที่แรกเลย
I eat my dinner in my bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people getting it on. It doesn't make me nervous, if anything, I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I got the munchies, binge on all my Twinkies, throw up in the tub, then I go to sleep. And I drank up all my money, tasting kinda lonely. You're gone and I gotta stay high all the time to keep.
ค่ะที่นี่นะคะ สถานที่แรกที่เราขึ้นมานะคะ ก็คือวัดเกาะนะคะ สาเหตุที่ที่นี่ชื่อวัดเกาะนะคะ เนื่องจากว่าบริเวณรอบๆของวัดเกาะเนี่ยมีน้ำล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็ข้างหน้านะคะ สถานที่สำคัญของที่นี่ก็คือ วิหารหลวงพ่อดำนะคะ ข้างในก็จะมีพระประธานของหลวงพ่อดำประทับอยู่นะคะ ทีนี้ตอนนี้ก็คือเพื่อนๆของพวกเรากำลัง
เข้าไปแล้วเข้าไปสักการะนะครับหลวงพ่อดำข้างในนี้
เข้าไปสักการะกัน
ก็อันนี้เป็นสถานที่แรกนะครับ ที่เราแวะมาอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากโรงเรียนเราด้วยนะครับ แล้วน้องๆท่านไหนนะครับ
ค่ะ
สนใจอยากจะมานะครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากโรงเรียนอย่าลืมมานะครับ
ค่ะขอคุยกับพี่หน่อยนะคะ ว่ารบกวนเล่าประวัติความเป็นมาที่นี่สักนิดนึง
อ๋อนะครับก็ก็ดูจากดูจากลักษณะของอาคารนะครับ ก็คิดว่าน่าจะสร้างประมาณช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์หรือไม่ก็อาจจะมีการบูรณะนะครับเขาจะมีป้ายชื่อนะครับ ป้ายชุ่มนะครับ ก็อาจจะเป็นผู้ที่นะครับ บริจาคเงินหรือบูรณะวัดนี้นะครับ เพราะว่าลักษณะของอาคารเนี่ยนะครับ เป็นถ้าเป็นบูรณะสมัย ต้นกรุงรัตนโกสินทร์แต่รูปแบบก็อาจจะเป็นอยุธยาตอนปลายสมัยพระนารายณ์ก็คือมันเป็นรูปแบบอาคารก่ออิฐถือปูน ที่เป็นนิยมกันสมัยอยุธยาตอนปลาย ครับพระประธานทางวัดบอกอายุสามร้อยกว่าปีนะครับ ก็อาจจะเก่ากว่ากรุงเทพกรุงเทพแค่สองร้อยสามสิบสามปี
ครับ
ค่ะรบกวนถามชื่อพี่นิดนึงพี่ชื่ออะไรคะเป็นไกด์ของเรา
ที่ที่น้อยอนุสรณ์
ค่ะ พี่น้อยนะคะ ก็นี่นะคะ
เป็น
พี่น้อยนะคะ เป็นเป็นมัคคุเทศก์หรือว่าเป็นไกด์ของพวกเรานะคะ
กรุงเทพ
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือใครสนใจนะคะ ที่จะมาเที่ยวโครงการหรือเที่ยวชมตลาดน้ำนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันเลยนะคะ มีพี่ไกด์ดีๆอย่างนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่างพี่น้อยเป็นต้นนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Back down, gotta stay high all my life to forget I'm missing you. Ooh, ooh. Staying in my play pretend where the fun ain't got no end. Oh, can't go home alone again. Need someone to numb the pain.
Oh, staying in my play pretend where the fun ain't got no end.
ไปเลยครับต่อไปเราจะไปที่ที่สองนะครับคือ
สวนกล้วยไม้นะคะ
เย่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 ไปพบที่ที่สองในเร็วๆนี้นะจ๊ะ
You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. Whoa, whoa, high all the time to keep you off my mind. Whoa, whoa, spend my days locked in a haze, trying to forget you, babe. I fall back down. Gotta stay high all my life to forget I'm missing you. Ooh, ooh. Oh, oh.
ก็สวัสดีครับนี่ก็มาถึงสถานที่ที่สองครับที่เราแวะนะครับก็คือสวนกล้วยไม้ของลุงนิยมนะครับที่นี่นะครับก็จะเพาะพันธุ์กล้วยไม้นะครับนานาชนิดนะครับทั้งขายในราคาส่งและราคาปลีกด้วยนะครับเรามาดูกันข้างในกันนะครับ
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะภาพที่เห็นนะคะตอนนี้ก็คือเพื่อนๆเรากำลังเดินชมสวนกล้วยไม้กันใหญ่เลยนะคะ เข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ ก็ไปติดตามบรรยากาศข้างในกันได้เลยนี่นะคะ เป็นพวกพืชที่เขาปลูกกันนะคะหรือว่าเรียกกันง่ายๆคือไม้มงคลนะคะ อย่างตัวอย่างเช่น อันนี้นะคะ ต้นพริกพริกขี้หนูสวน นี่ก็คือปลูกขึ้นตามบ้านแล้วก็นี่เป็นไม้มงคลนะคะ ชื่อว่าต้นเศรษฐีก้านทองค่ะเห็นไหมคะเนื่องจากลักษณะของก้านเป็นสีทองแล้วก็ใบนะคะนี่คิดว่าน่าจะเป็นใบพลับพลึงนะคะอ๋อเฟิร์นข้าหลวงนะคะ เฟิร์นข้าหลวง ไม่น่าจะ บรรยากาศนะคะรอบๆฝั่งนู้นก็จะเป็นพันกล้วยไม้ที่มีช่อนะคะ ออกช่อสวยงามมาก เพื่อนๆเราก็กำลังให้ความสนใจกัน กับการถ่ายรูปของดอกไม้
เอช ดี อาร์ ครับวันนี้เราจะมาดูการโฟกัสของกล้องนะครับระหว่าง iPhone ห้า เอส นะครับ
กับ Oppo อาร์ ไฟว์ นะฮะ
ครับเรามาดูความแตกต่างของกล้องนะครับอันนี้เราวัดความแตกต่างกัน
ให้ดูกันเลยทีเดียว
ความละเอียดนะของ เอช ดี อาร์ สองตัวนี้ครับแตกต่างกันอย่างมากเลยนะฮะ
ใช่ไหมวันนี้
เอาเปลี่ยน
Predator ฮะดู
ไม่ใช่
ก็เรามาดูข้างในกันก่อนครับสวนเรามีเหยียบโคลนครับ
เหยียบโคลน
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับข้างในจะมีดอกไม้
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along.
If you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Uh, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happy.
ก็นะครับ เราก็จบที่ผมวันนี้นะครับ ตอนนี้เรือเราก็มาจอดและสิ้นสุดลงนะครับที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ
อยากบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบสนุกมากๆค่ะ ได้พบกับวิถีชีวิตของความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะคะสองฝั่งคลองว่า
เย
บรรยากาศเป็นยัง้ไง แล้วก็การเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาไปในหลาย
เหมือนคนไม่เคยออกกล้อง
ๆ หลาย ๆ ด้านนะคะ จึงทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยไม่ได้เห็นวิถีชีวิตอย่างเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ว่าอดีตอ่ะเขามีการใช้ชีวิตแล้วก็บ้านเรือนของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ เพื่อนๆเรานี่ตอนนี้ก็กำลังมึนๆแล้วก็สนุกกันมากเลยสนุกไหมคะเพื่อนๆ
โอ้เฮีย ก็นะครับเราก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับ ทุกคนนะครับในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่คนขับเรือพี่มัคคุเทศก์นะครับ แล้วก็พี่ๆจากสถานที่ต่างๆนะครับ ที่คอยแนะนำเรานะครับ เราก็ไม่มีอะไรละเราก็ขอสิ้นสุดจบทริปกันวันนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ เย้กลับบ้านครับ
บ้าน
Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do.
เอาละครับวันนี้นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนร่วมทริปนะครับ ที่ไม่อยู่ในห้องเรียนของเรานะครับกพสองสามครับเราจะมาสัมภาษณ์นะความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับขอเชิญคนแรกนะครับ มาเร็วมาเร็วมา ก็รู้สึกไงบ้างครับกับการที่มาในทริปกับเราครับตลาดน้ำตลิ่งชันคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับได้มากับเพื่อนร่วมห้องแล้วก็แผนกอื่นครับที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน
ครับ อ่ามีมีมีสาระนะครับ วันนี้มามี
มีมีสาระ
มีสาระ
ไม่ไม่ถามชื่อก่อนนะฮะ
ครับได้รู้
นะครับ
ได้รู้เกี่ยวกับรอบคลองครับ
ครับ อ่าแล้วเราก็ลืมเลยแนะนำชื่อหน่อยชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเสกสรรครับผม
ครับผมเรียนแผนกอะไรครับผม
ชื่อ อยู่บัญชีครับ
ครับปีสองแล้วปวสสองนะครับอ่าครับผมขอบคุณมากนะครับ
ปวสสองครับ
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คนต่อไปนะครับ มาเร็วครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ใคร กูพูดไม่ชัด
ไม่ชัด
ไม่ชัดเป็นกะเหรี่ยง
ก็ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรชื่อจริงชื่อจริงครับห้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิสาหลายพูนวันกลสองศูนย์หนึ่ง
อ่า คุณรู้สึกไงบ้างครับกับการที่มาในทริปกับเราอะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาชมธรรมชาตินั่งเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากับใครมากับใคร
มาใครครับผม
มากับคพสองศูนย์หนึ่งค่ะ
สาม โอ้ย ไม่มันเป็นมุกครับที่จริงเพื่อนเราอ่ะเขาเล่นมุกเก่งครับเพราะเป็นคณะตลกเก่านะครับ
ลองลอง
ก็เดี๋ยวเหลือใครอีกคนนึงมีอีกไหม
ตูน
ตูนนะครับ เดี๋ยวอีกคนนึงนะครับ
เสียเลยไปไหนไปไหน นี่มันช่างภาพเถื่อนเนี่ย
เห็นกูด้วยเหรอ กูตาหลบอยู่นะ
ก็ แนะนำตัวแนะนำตัวชื่อจริงนะแล้วก็บอกห้องด้วยเร็ว
ห้องกูเหรอ
เออห้องมึง
ไม่เอามีคนรู้จักเยอะ
เออเขาถ่ายอยู่อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุษาจิตวรรณค่ะ ห้องกบสองศูนย์สี่
ก็รู้สึกไงบ้างครับกับการที่มาทริปกับคอพสองศูนย์สามครับ
ก็สนุกดีค่ะ
สนุกได้ความรู้อะไรบ้างครับวันนี้
เยอะแยะเลยจากพี่กงพี่ไกด์นั่นน่ะ
พี่ไก่จากห้องกับเราไม่มีใช่ไหมครับ
ฮะ
ความรู้จากห้องคอพสองศูนย์สามมีบ้างไหมครับ ไม่มี
มี
อ๋อ มีนะครับ มีมีโอเคนะครับ แล้วขอบขอขอบคุณนะครับ ทั้งสามคนนะที่มาให้มาสัมภาษณ์กับเรานะครับ
เออทำไมไม่กูกินลูกก่อน
Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof.